เดี๋ยวเราจะมาแยกหน่อ Tillandsia Funckiana กัน อันนี้จะเป็นต้นแม่ อันนี้จะเป็นต้นแม่ของเขา
หลายคนอาจเคยได้ยิน
อันไหน ถ้าแยกอันไหน นี่เริ่ม เขาจะเริ่มออก เขาจะเริ่มออกหน่อ นี่ นี่ มันจะเป็นไหล เขาจะออกไหลยาวลงมาเรื่อยๆแบบนี้ จะเป็นไหลยาวมาเรื่อยๆนี่ เราก็จะจัดฟอร์มให้เขาดูสวยงาม เนี่ย ถ้าเขาอิงแอบเนี่ย อันนี้เราไม่ได้ผูกนะ เขาเกาะ เขาเกาะอยู่กับต้นปาล์ม รากที่เขาออกมา เขาก็จะเกาะกับต้นปาล์ม เขาจะเกาะไปกับต้นปาล์ม รากเขาจะเกาะกับต้นปาล์ม เนี่ยติดแน่นเลย วิธีแยกก็ง่ายๆ นี่ เราต้องการจะแยกเขาออกมา เลย เนี่ยนี่เขาจะเป็นต้นที่เขา ยาวออกมา เราจะแยกเขา เนี่ย เดี๋ยวเราจะแยกเขา แล้วก็ เดี๋ยวเราจะหากรรไกร หากรรไกรมาตัดเขา เราจะหากรรไกรมาตัดเขา นี่ เราต้องการสิ่งนี้แยกอันนี้ นี่ นี่ เอากรรไกรตัดได้เลย ตัดออกมาได้ กรรไกรตัดออกมาได้เลย แล้วก็จะได้ หน่อใหม่มา เราได้มาแบบนี้ เราได้มาแบบนี้แล้ว เราจะเอาไป แขวน ไว้ในบ้าน ประดับตกแต่งในบ้านก็ได้ แล้วก็ คือลักษณะของเขาอะ จะห้อยลงด้านล่าง แล้วก็จะโค้งขึ้นมา เพื่อที่จะ ชูช่อดอกของเขา แล้วก็เอาลวดเหมือนเดิม เอาลวดพันกิ่งไม้ พันเขาไว้ เพื่อที่เราจะเอาไปแขวน เราก็จะได้มาอย่างนี้ ได้เรียบร้อย เราจะได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแขวนกัน วิธีแขวน ก็คือ ง่ายๆ แล้วก็ เอามาแขวน ไว้ได้เลย เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ แขวนได้ แขวนได้เลย แขวนไว้ แขวน แขวนไว้แบบนี้ เนี่ยที่เราที่เราเคยทำไว้ อันนี้เราเคยทำไว้ เราแขวนไว้แล้ว แต่เราอยากให้เขาเกาะกับต้นปาล์ม เราก็เอามาแขวนไว้ข้างๆต้นปาล์ม เนี่ย เดี๋ยวเขาเติบโตเขาก็รากเขาก็จะออกมาเงี้ย เขาก็จะเกาะต้นปาล์มไปเอง แต่ถ้าอันไหนที่มันแห้งๆอ่ะ แห้งอันเนี้ยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ปลายเขาอะยังเขียวอยู่เห็นไหม มันก็รอด มันก็อยู่ได้ เนี่ยที่เราแขวนเคยแขวนไว้เนาะ นี่เราต้องการให้เขาเกาะต้นปาล์ม แล้วก็แขวนต่อไป เนี่ย ได้เหมือนกัน เนี่ย แห้งๆไม่เป็นไร เนี่ยจริงๆแล้วอะถ้ามันแห้งอย่างเงี้ย เรา ดึงออกมาก็ได้ แล้วเราก็ดึงใบตรงเนี้ยทิ้งไป อืม ดึงใบตรงที่มันแห้งๆเนี่ยทิ้งไป เราเขียวๆไว้ แล้วเราก็หาลวดมาผูกปลายตรงเนี้ย แขวนได้เหมือนกัน เนี่ยเรามีลวดว่างๆไหม เรามีลวดว่างๆไหมนะ อ่ะ สมมุติว่า เนี่ย เนี่ยถ้าเรามีลวดว่างๆเงี้ย เนี่ยปลายลวดเนี่ยเราก็ผูกได้ ผูกไว้เลย ผูกต่อได้เลย ผูกง่ายๆ ม้วนธรรมดาเบาๆ เนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้ว
ที่พยายามจะล้อเล่นกับโชคชะตาอยู่ก็เป็นได้ ยังไงก็ตามนะ หลังจากที่ได้รับพลังนั้นมาแล้ว แต่พลังนั้นไม่ได้บอกว่ามันจะช่วงชิงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปด้วย พลัง undead ข่าวลือที่ว่ามี monster ยูกิโอสามารถถ่ายโอนความสามารถให้กับผู้เปลี่ยนอาชีพได้คือเรื่องจริงสินะ พลัง undead นั่นเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งและมีความเป็นเอกลักษณ์สูง
เนี่ยม้วนธรรมดา ม้วนไว้นิดนึง นิดเดียวเขาก็อยู่แล้วเขาน้ำหนักเขาเบามาก แล้วก็แขวนไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็เจริญเติบโตต่อได้ ไอ้แห้งๆเนี่ยเราก็ทิ้งดึงทิ้งได้เลย แห้งๆพวกนี้เราก็ดึงทิ้งไม่สวยเราก็ดึงทิ้ง เนี่ยดึงออกมาเขาก็จะหลุดออกมาอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ปลูกได้ต่อ เราปลูกได้ต่อ เนี่ยเอาไปปลูกเพิ่มได้ ก็การขยายหน่อ Tillandsia Funckiana เดี๋ยวพอ เขาก็จะออกดอกช่วงประมาณหน้าหนาวๆ อากาศเย็นๆหน่อยเขาจะเริ่มออกดอกให้เราเห็นความสวยงาม ดอกก็จะสีส้มๆ เดี๋ยวถ้าออกดอกแล้วเราก็จะมาให้ดูกันอีกทีนึงว่าดอกเขาอะหน้าตาเป็นยังไง